สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยรูปร่างรูปทรงนะคะ เด็กๆลืมหรือยังเอ่ยรูปร่างรูปทรงต่างกันยังไง นี่รูปร่างจะมี2มิติ ส่วนรูปทรงจะมี3มิตินะคะ แล้วเมื่อวานเราก็มาเรียนรู้ว่า รูปร่างและรูปทรงต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เมื่อวานคุณครูได้ยกตัวอย่างให้ดูกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะระหว่างรูปร่างและรูปทรงในลักษณะต่างๆนะคะว่าอะไรมี รูปร่างแบบไหนและเรียกชื่อว่าอะไรนะคะแต่ก่อนอื่นคุณครูพาไป ดูนิทานกันก่อนค่ะไปเลย
นิทานเรื่องเมืองรูปร่างและเมืองรูปทรง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองแห่งหนึ่ง ชื่อเมืองรูปร่าง ประชากรเหล่านั้นมีมากมายเหลือเกิน สวัสดีนายร่างกลม
สวัสดีนายร่างเหลี่ยม วันนี้เราจะไปเล่นที่ไหนกันดี
รอสามเหลี่ยมมาก่อนสิ
ได้ สวัสดีจ้ะทำอะไรอยู่หรอคะ เราว่าจะชวนเธอ สามเหลี่ยมไปเล่นด้วยกันไหม
เราว่าเราไปเล่นตรงภูเขาท้ายเมืองดีไหม
ไปจ้าไปเลยจ้า
เมื่อรูปร่างทั้งสามเล่นกันจนเพลินเกินไป จนได้พลัดหลงเข้าไปในป่าลึก
ฉันอยากกลับบ้านแล้ว ใจเย็นๆสิสามเหลี่ยม
เอาน่าเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเองแหละ เมืองเราน่าจะอยู่แถวนี้ และแล้วรูปร่างทั้งสามก็เจอกับสามพี่น้องรูปทรงอันได้แก่ รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงกลม
อ้าวพวกเธอมาจากไหน ทำไมรูปร่างคล้ายพวกเรา แต่ก็ยังดูไม่เหมือนนะ
นั่นสินั่นสิ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนยังไงนะ
อ๋อ พวกเธอก็คงมาจากเมืองรูปร่างสินะ พวกเราเป็นชาวเมืองรูปทรงจ้าเราแตกต่างกันตรงไหนอยากรู้ใช่ไหมจะเล่าให้ฟัง นี่ไงนี่ไงมาดูสิ รูปร่างก็คือเส้นรอบนอกของวัตถุ คนสัตว์สิ่งของ มีสองมิตินะจ๊ะ ก็คือกว้างกับยาวแค่นั้นเอง ส่วนรูปทรงก็คือโครงสร้างของวัตถุ คน สัตว์ สิ่งของ มีสามมิตินะคะ ก็คือกว้าง ยาว และก็ลึกค่ะ ฉันว่าเราพาเด็กพวกนี้ไปส่งที่เมืองรูปร่างกันเถอะ เดี๋ยวพ่อแม่จะถามหา
และแล้วรูปร่างทั้งสามก็ได้กลับบ้านนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานจบแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เด็กๆควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง ห้ามหนีเที่ยวนะคะ เดี๋ยวจะพลัดหลงเหมือนรูปร่างได้ค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ชื่อของรูปร่างรูปทรงของแต่ละอย่างกันนะคะ เห็นไหมคะ รูปทรงมีหลายอย่างมากมาย แต่เดี๋ยวคุณครูยกมาแค่ 3-4 อย่างสำหรับเด็กอนุบาลของเรานะคะลูก อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ยคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เรียกว่าวงกลมนะคะ เพราะว่าเขาไม่มี ตรงส่วนไหนที่จะเป็นเหลี่ยมนะคะ คือเป็นเส้นรอบวงกลมทั้งภาพเลยนะคะลูก ต่อไปนะคะจะเป็นวงรีนะคะวงรีเขาก็ไม่มีมุมเหมือนกันนะคะ เป็นเส้นรอบวง แต่ว่าวงรีเนี่ยเขาจะเรียวนะคะ มีความเรียวมากกว่าวงกลมนะคะวงรีที่เคยพบเด็กๆนึกถึงอะไรเอ่ย ไข่นะคะ แล้วก็ ลูกรักบี้นะคะ นี่ที่เป็นรูปวงรีค่ะ ต่อไปค่ะ สามเหลี่ยมนั่นเอง เอ๊ะ ทำไมเรียกสามเหลี่ยม เพราะว่ามีด้านทั้งหมด 3 ด้านแล้วก็ทำให้เป็นสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะลูก นี่ค่ะ 1 2 และด้านที่ 3 นั่นเองนะคะลูก ต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะลูก คือมีด้านทั้ง 4 ด้านเท่ากันทุกด้านนะคะลูก เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะคะ ด้านที่ 1 ด้านที่ 2 ด้านที่ 3 และด้านที่ 4 นั่นเองค่ะลูก เด็กๆสังเกตไหมคะ 4 ด้านเท่ากันหมดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ คล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่าจะมีด้าน 2 ด้านที่เท่ากัน และอีก 2 ด้านที่เท่ากัน จะเป็น 2 คู่นะคะ ลูกไม่ใช่ 4 ด้านเหมือนเมื่อกี้นะคะ จะมีแค่ 2 ด้านเท่านั้นที่เท่ากัน และอีก 2 ด้านที่เท่ากันนะคะลูก เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าด้านไหนเท่ากับด้านไหน ไปดูเลยค่ะเห็นไหมคะ ด้านบนกับด้านล่างนี่จะยาวเท่ากันนะคะลูก ส่วนด้านซ้ายและด้านขวาก็จะเท่ากันเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ รูปร่างลักษณะของเขาจะเหมือนผืนผ้าค่ะ เราจึงเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมีเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมีด้านสี่ด้านนะคะ คล้ายสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะลูก เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้แล้วนะคะว่า รูปร่างลักษณะแต่ละอย่างที่เรามีชื่อเรียกเนี่ยเขาเรียกมาจากอะไรแบบไหนนะคะ เด็กๆ สามารถจำแนกแยกแยะได้แล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาทดสอบกันดีกว่าว่าเด็กๆ จะจำแนกแยกแยะกันได้หรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย